แตกความแตก ล่าสุดผลงานที่ได้ โอ้ แค่ปูเครื่องเสียงดัง ตะปูหลุดตา โอ้ ล่าสุดนะคะ จากที่มีรถแห่มา ทางร้านยาเราทนสภาพไม่ไหวนะคะ ยาเราก็แตกนะคะ แล้วก็มีตะปูนะคะที่หลุดออกจากหลังคา ไปหลายดอกอยู่แต่เก็บ